สวัสดีพี่น้องป้องปายจ้า มื้อนี้อาต้อยสิพาเฮ็ดข้าวโพดต้มนมสดจ้ะ อาต้อยใส่เป็นนมโฟนมิลแนวนี่จ้ะ เดี๋ยวอาต้อยแกะเปลือกมันออกก่อน ใช้เวลาแค่ 10 นาทีจ้ะเพื่อน แกะเอาผมออกให้เบิดจ้ะ นี่เป็นข้าวโพดหวานเพื่อนๆ แซ่บแซ่บ ต้อยแกะเปลือกเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็สิไปต้มกันเนาะจ้ะเนาะ อาต้อยแกะเปลือกแล้วก็ไปล้างมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราไปต้มกันเพื่อนๆ จ้า อาต้อยซื้อมาไว้ตั้งอาทิตย์กว่าแล้ว ต้องต้มแล้วจ้ะ เดี๋ยวมันสิเน่าถิ่มก่อนเนาะ แรกเลยเราก็ใส่นมลงไปจ้ะ อาต้อยสิเติมน้ำเปล่าลงไปนำจ้ะ 150 มิลลิลิตรจ้ะ แล้วก็ใส่ข้าวโพดลงไปเลยจ้ะ บ่ต้องถ่าให้นมเดือดจ้ะ แค่นมอุ่นก็พอละ อาต้อยหักครึ่งเอา เพราะว่ามันยาวโพด มันใส่กระทะบ่ลง อาต้อยสิใส่เป็นไฟกลางต้มเด้อจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าต้มไฟแฮงนมมันสิเป็นฟองขึ้น มันสิล้นกระทะเนาะ นี่จ้ะ อาต้อยก็สิปิดฝา แง้มๆ ไว้นิดนึงจ้ะ บ่ถึงกับขนาดปิดให้เบิดเนาะจ้ะ ให้แง้มไว้ให้อากาศเข้า เราต้องคอยเบิ่งจ้ะ เพราะว่านมเวลาเดือดแล้วมันสิมีฟอง มันสิล้นกระทะได้เนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเขาสุกแล้วเด้อเพื่อนๆ ครบ 10 นาทีแล้วเพื่อนๆ ข้าวโพดสุกแล้วจ้ะ ข้าวโพดต้มนมสดของอาต้อยเสร็จแล้วเพื่อนๆ ตักกินบ่ นมนี่แต่อาต้อยก็มาไว้ดื่มคู่กันจ้ะ นมหอมหอมเพื่อนๆ เดี๋ยวอาต้อยสิดื่มให้เบิ่ง หอมข้าวโพดจ้ะ หอมหวานข้าวโพด แซ่บแซ่บเพื่อนๆ แต่ผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจอาต้อยแหน่เด้อจ้ะ ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้ะที่มารับชมคลิปนี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆ อยู่ดีมีสุขเด้อจ้ะ หวัดดีจ้า